สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าค่ะมาพบกับน้องหนิงและน้องบอยแบบนี้ต้องมีอะไรดีๆ
ใช่แล้วฮะ
มาให้ลูกค้าชมแน่นอน วันนี้น้องหนิงมีตัว ฮอนด้า เอ เอส มาแนะนำให้ลูกค้าทุกคนได้รู้จักกันจ้า
ใช่แล้วฮะคุณลูกค้าบอกเลยนะ ฮอนด้า บริโอ้ อะเมซ หนึ่งจุดสอง อี คันนี้มันดียังไงพี่หนิงเดี๋ยวเรามาบอกให้คุณลูกค้าฟังกันดีกว่า
จ้ะ
วันนี้จะขออนุญาตชิวๆนิดนึงนะ พี่หนิงเห็นไหมกระจังหน้าของเขาส่วนแรกของรถนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นี่เป็นโครเมียมตัว H ขึ้นชัดเจน และที่สำคัญพี่หนิงนี่ไฟของเขาตาไฟแบบฮาโลเจนชัดๆแบบนี้นะคุณลูกค้า พี่หนิงใช่ไหมหลายคนบอกว่าถ้าจะดูรถมือสองหรือดูรถอะไรเนี่ยก็ต้องดูตรงไหนตรงล้อ
จ้ะ ตรงล้อ
ว่าล้อเนี่ยมันยังมาจากโรงงานยังเป็นล้อเดิมๆหรือเปล่าคุณลูกค้าให้ดูเลยนะ
มาเลยจ้า
นี่นะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตให้คุณลูกค้าดู ล้อรถเลยว่ามาจากโรงงานแต่ยางเราขออนุญาตเปลี่ยนให้คุณลูกค้าฟรีนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วจ้าลูกค้าขา
ยางเราเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้านะคะพี่หนิงและหลายคนบอกว่าแค่ดูล้อนี้ยังมันยังไม่สะใจ
จ๋า อ่า
จุดเล็กๆน้อยๆนี่แหละทำให้รู้ว่าคันนี้เป็นรถบ้านของจริงคือยังไงนี่เลย
อ่า คิ้ว
คิ้ว
บางทีประชาชนทั่วไปอาจจะไม่รู้จักเขาเรียกว่ากันศาสตร์นะบอยเนาะอ่าใช่แล้วค่ะ
ใช่กันศาสตร์ คิ้ว ถามว่าคิ้วนี่มันยังไงนี่ถ้าไม่ใช่ อเมซ นี่บอกเลยนะ
ปลอม
ปลอมนะฮะคุณลูกค้าเห็นไหมจริงๆหลายที่หลายอ่าบริษัทเนี่ยอาจจะเอาของคนนั้นเอ้ยของที่อื่นมาใส่
อ่า รุ่นอื่นอ่ะ
รุ่นอื่นมาใส่แต่อันนี้คือรถบ้านของจริงเพราะอะไรนี่เลย อเมซ ขึ้นให้กับคุณลูกค้าไม่ใช่แค่อันเดียวนะสี่อันนะพี่หนิงเนาะ
จ้า ใช่แล้วค่ะ
เหยียบเข้ามาคุณลูกค้าก่อนจะไปดูภายใน
เหยียบเข้ามาค่ะเหยียบเข้ามาเลยจ้ะ
ก่อนจะไปดูภายในเดี๋ยวพาไปดูรอบๆรถกันสักหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
พี่หนิงข้างหลังเขาคือสวยมาก
ใช่แล้วค่ะ
ให้ดูเลย
ทรงข้างหลังเขานะลูกค้าค่ะคันนี้นะคะเป็นรถเก๋งสี่ประตูและน้องหนิงบอกเลยนะคะว่าไม่เล็กนะคะ
ใช่ จริงไม่เล็กนะครับคุณลูกค้า
ไม่เล็กนะคะสำหรับ ฮอนด้า เอ เอส คันนี้นะคะลูกค้าค่ะบอกเลยว่านั่งกันนี่แบบสบายๆเลยเดี๋ยวน้องหนิงพามาชมด้านในกันสักนิดนึงนะคะ
ใช่ มาคุณลูกค้ามาดูด้านในกันสักนิดนึงว่ามันเป็นยังไงคุณลูกค้าบอกกันนะว่าคันนี้คือสวยมากทั้งข้างนอกข้างในข้างในสีดำเฮ้ยข้างนอกสีดำแต่
จ้า ข้างในสีเบจ
ใช่แต่ข้างในนี่เป็นสีเบจ หนึ่งครอบครัวเล็กๆนะพี่หนิงนั่งได้ไปได้สบายๆอะไรที่สำคัญ นี่อยากให้แกะอันนี้ดูดูเราแกะดูได้ไหม
ได้แกะเลย ได้จ้า
ได้ใช่ไหมนี่คุณลูกค้า
บอกเลยนะคะว่าครบถ้วนทุกเม็ดเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
นี่ไง คุณลูกค้านี่เป็นข้อสังเกตนะเวลาไปซื้อรถที่ไหนก็แล้วแต่นะให้ดูเลยนะว่ายังมีรอยอาร์คจากโรงงานให้กับคุณลูกค้าคันนี้ไม่เคยโดนชนด้วยอันนี้ให้ดูเลย
ใช่แล้วค่ะ
ว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนรอยอาร์คจากโรงงานนี่คือยังอยู่ครบนะอ่ะพี่หนิงพาไปดูข้างหน้าหน่อยจ้า
มาเลยค่ะเดี๋ยวน้องหนิงพาชมด้านหน้านะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า ฮอนด้า รุ่นนี้เบาะของเขาเนี่ยนั่งกระชับตัวมากๆเลยนะคะและคันนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะลูกค้าค่ะสำหรับ่ท่านผู้หญิงท่านไหนนะคะที่ไม่ชอบขับเกียร์กระปุกน้องหนิงแนะนำเป็นคันนี้เลยจ้า
ใช
และนะคะบอยจ๋า
จ้า
คันนี้นะคะ ราคาไม่แรงแต่เดี๋ยวเราค่อยมาบอกว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่องกันสักหน่อยจ้า
ใช่นะคะ จ้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้กับคุณลูกค้าดูสักนิดนึงนะว่าห้องเครื่องเขาดียังไงนี่คุณลูกค้าอยากให้ดูตรงนี้ขออนุญาตอีกนิดนึง
อ่า
นี่ไงรอยอาร์คจากโรงงานมันยังมีอยู่อ่ะพี่เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่หนิงขออนุญาตเปิดอันนี้นิดนึงนะ
คันนี้ไม่เคยโดนชนจริงๆนะ ระหว่างรอพี่หนิงเปิดกระโปรงรถบอกโปรโมชั่นระหว่างทางกันเลยวันนี้เปิดเปิดจองเก้าสิบเก้าบาทวันนี้เปิดจองแค่เก้าสิบเก้าบาทให้สำหรับลูกค้าเพจ TikTok และ YouTube ของเราสองคนนะพี่หนิงเนาะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าคะ ขยับเข้ามาแล้วนี่หนิงจะพามาดูเอ่อห้องเครื่องนะคะ
ใช่
บอกเลยว่าจุดแต้มจากโรงงานนี่คือเยอะมากๆเลยอย่างการระบายสีเลยบอย
จริง นะจุดแต้มจากโรงงานเยอะมากคุณลูกค้าเห็นไหมว่าสีต่างๆนี้ไม่ใช่เรามาแต้มนะมันคือจุดแต้มจากโรงงานและอะไรพี่หนิงให้ดูตัวเครื่องเขานี่คือยังใหม่มากเลยพี่หนิง
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องบอยใหม่เพราะอะไรมันเป็นรถบ้านมือหนึ่งมือเดียวนะคะ
จริง
ที่เรานำมาขายในวันนี้นะจ๊ะ
ใช่ และนี่เลยพี่หนิงดูคานเขาอะรอยอาร์คือยังอยู่นะ
ยังอยู่ราคาตรงไม่มีผ่านการชนอะไรมาเลยนะคะลูกค้าค่ะ
จริงๆ อยากให้อยากให้คุณลูกค้าเห็นจริงๆนะว่าว่าคันนี้คือแม่งไม่มันไม่เคยผ่านการโดนชนมาคือรอยอาร์คจากโรงงานนี่คือเยอะมากมากกว่านั้นพี่หนิง
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สติกเกอร์บนฝากระโปรงเออ
เออสติกเกอร์บนฝากระโปรงยังอยู่นะคุณลูกค้าแผ่นกันความร้อนนี่ก็ยังอยู่นะแล้วก็นี่ด้วยมอกถ้าจะไม่ผิดนะก็ยังอยู่ครบให้กับคุณลูกค้านะอ่ะพี่หนิง
จ้ะ อ่า จ้ะ จ๋า
พูดมาค่ะเยอะขนาดนี้บรรยายรีวิวซะจนหมดเปลือกขนาดนี้พี่หนิงบอกราคากันหน่อยแล้วว่ามันเท่าไหร่
จ้ะ คันนี้นะคะลูกค้าค่ะน้องหนิงขอกระซิบแค่เราสามคน
ใช่
คันนี้ราคาแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้า
ฮะราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่แล้วค่ะ
ได้รถที่ดีและมีคุณภาพไปใช้กันขนาดนี้นะคุณลูกค้านะ
ใช่แล้วจ้าลูกค้าค่ะแล้วบอกเลยนะคะคันนี้นะคะเราผ่อนแค่
ใช่
ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า
นะพี่หนิงหลายคนบอกอยากได้คันนี้แล้วทำยังไงพี่หนิงทำยังไงบอกกันสักนิดนึง
จ้า ขั้นตอนแรกนะคะลูกค้าคะถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาดูชมรถที่เต็นท์นะคะขั้นตอนแรกเลยทำเรื่องโอนจองช่องทางผ่านออนไลน์เข้ามาหาเราได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าขั้นตอนที่สองนะคะส่งบัตรประชาชนของท่านนะคะเข้ามาให้เราได้เลยจ้าและยังไงต่อจ้าบอยจ๋า
ใช่ ใช่ นะจ๊ะ นะและขั้นตอนที่สามนะจ๊ะเราจัดเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นสัญญาฟรีถึงหน้าบ้านนะคุณลูกค้านะ
จ้า
จัดเจ้าหน้าที่เซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนไฮไลท์เลยส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านพร้อมน้ำมันเต็มถังและของรางวัลให้คุณลูกค้าเลือกอย่างมากมายเนาะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะน้องหนิงย้ำโปรอีกสักหนึ่งรอบนะคะจองวันนี้นะคะเก้าสิบเก้าบาทลูกค้าได้ร่ถราคา
จ้า ใช
สองแสนห้าหมื่น ไปเลยจ้า
ใช่เลยนะฮะย้ำนะคุณลูกค้านะใครอยากจะมีรถใช้ช่วงหน้าฝนแบบนี้อย่าช้าอย่าเสียเวลาสำหรับวันนี้บอยกับพี่หนิงนะต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าจะพาไปรีวิวรถคันไหนต้องคอยติดตามนะพี่หนิงเนาะนะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีจ้า เธอย่อจัง